เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณผู้หญิงโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยป่วยอันดับหนึ่งเลยก็คือโรคมะเร็งเต้านม
เออเขาบอกโรคนี้เป็นภัยเงียบนะเพราะว่ากว่าจะตรวจเจอเนี่ยมันก็เริ่มแบบลุกลามไปแล้วอะใช่ไหม
นะคะ ใช่พี่ ใช่ค่ะ ก็ต้องหมั่นตรวจอยู่เสมอนะคะแต่ว่าการตรวจหามะเร็งเต้านมเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ก็อาจจะเข้าได้ไม่ถึงทุกกลุ่ม โดยเฉพาะคนที่ด้อยโอกาสทุกคน ตอนนี้นะคะก็จะมีมูลนิธิที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้อยู่อย่างเช่น มูลนิธิกาญจนาบารมีค่ะทุกคน แล้วทีนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภานำโดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพร้อมด้วยนายจิรชัยมูลทองโร่ยค่ะ โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญและนางชวีรัตน์เกษตรสุนทรที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญก็ได้มีการเข้าร่วมในพิธีทอดผ้าป่ามหากุศล ช่วยชีวิตสตรีไทยปลอดภัยมะเร็งเต้านมขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษาค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการป้องกัน และก็ควบคุมโรคมะเร็งของมูลนิธิมูลนิธิกาญจนาบารมี ในโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ค่ะ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส มี สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศด้วยกันค่ะ
โอกาสนี้นะครับคณะกรรมาธิการวิสามัญฮะสมาชิกวุฒิสภาและบุคคลในวงงานรัฐสภานะครับยังได้ร่วมบริจาคเงินให้กับมูลนิธิกาญจนาบารมีนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทอีกด้วยครับผม
โอ้โห ดีมาก ๆ เลยนะคะ เวลามีกลุ่มช่วยเหลือดีๆ
อืม
แบบนี้ก็จะเหมาะกับผู้ที่ไม่ค่อยมีความรู้ ไม่ค่อยมีการเช็คตรวจร่างกายตัวเองโดยเฉพาะกลุ่มผู้ยากไร้และคนด้อยโอกาส
ใช่
ไปเจออีกทีพี่ระยะสามระยะสี่บางทีก็ไม่ทันแล้ว
เออ ใช่
นะคะ
นะฮะอ่ะงานบุญงานกุศลนะมีโอกาสก็สั่งสมบุญกันไว้นะ
ใช่แล้วค่ะ